สวัสดีท่านผู้ชม ที่รับชม What the fuck ที่แบบในเกม Minecraft Minecraft ที่ไหน แกรนนี่ เฮ้ย สงสัยเล่น Minecraft นานเกิน EP 1 ก็พูด โอเค ตอนนี้ทุกคนอย่างงงเลยว่าทำไมต้องโหลดไอ้นี่มา ไอ้นั่นมันเป็นไรไม่รู้ ก็เลยโหลดไอ้รูปตัว M มา โอเค อยู่ด้านนี้เลยแหละ มันอยู่ด้านไหนก็ช่างเถอะ Peaceful ขี้เกียจให้มีแกรนนี่ คุณยายแกน่ารำคาญมาก โอเค ตอนนี้นะ ตอนนี้เราก็มาถึงวันที่ 1 เรียบร้อย ตื่นมา Oh my god โอเค แล้วเราไป ไม่มีอะไรสักอย่าง โอเค โอ้ย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เสียงเท่าไหร่วะ เสียง โอเค <coughs> เฮ้ย ห้องนี้ไปแล้ว เป็นห้องของเรา โอเค โอ้ กลไกปืน คืออะไรไม่รู้ อันเนี้ย เดี๋ยวเราไปใส่เผื่อได้ใช้ ไม่ ขี้เกียจเอา เย่ ยายแก โอ้ย อาหารอีกา โอ้โห กะว่าจะเอาไปยิงอีกา ถ้าเอาไปยิงอีกานี่ โอ้โห ไอ้นี่ โอ้โห ลืมไปเลย โอ้ย ไอ้นี่ แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวใช้ไอ้นี่ก่อนก็ได้ โอเค แล้วก็แถม ไป ไป ต่อไปก็ไปหมุนท่อน้ำกันเลย แยกกันนี่ ไปเย้ นี่ แล้วก็หมุน หมุนทางนี้ก่อน นี่ไม่มีแกรนนี่ กดช้าเลย โอเค ได้ฟันเฟืองแดง ของที่ฉันไม่ต้องการ งั้นก็โยนไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน มันคืออะไรไม่รู้ แต่ผมชอบเรียกว่าบ้านหมา อะไรคืออะไรไม่รู้อะ เป็นแบบนอกบ้าน อ้อ โค้ด ไปโค้ด โค้ด ก็ ไม่ดังว่ะ นี่ก็กัน เอ้า รถเฉยตะกี้ อาบิส อะไร อาบิส แต่โอเค ต่อไปก็เอาอาหารไปให้อีกากันเลย เออ น้องอีกามันอยู่ตรงนี้ มันมีห้องลับกับไอ้ตรงนี้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ลุกได้ไง โอเค อย่างนั้น โอ้ย มีค้อน มันใช้อะไรไขเนี่ย จะเอาค้อนได้ไงเนี่ย ชิบหายละ เดี๋ยว คืออะไร เนี่ย หยิบธรรมดา เฮ้ย ทำไมแกไม่ให้ฉันนะ อีกาบึ ฮะ ทำไมแกไม่ให้ฉัน บอกมา ยังไม่ติดฉันอีกเหรอ อีกาบ้า โอเค ยังไม่เสร็จอีก โอเค นี่ ยอมเรียง นี่ อะ เสียง สวัสดีน้องอีกา ถ้าเราหยิบมันอีกก็ไม่ได้ละ ดูหน้ามันสิ โอ้โห จะกินอาหารอีกไหม โอเค ดูหน้ามันสิ โอ้โหย หน้าโคตรเลย นี่มันมีอะไร นี่ห้องลับ ฟันเฟือง ผมไม่รู้จะเอาค้อนได้ไงนะ มันไขยังไงไม่รู้ ทุกคนอย่าลืมเม้นมาด้วยว่ามันทำยังไง ทุกคนต้องเม้นนะ ใครดูเม้นเลย ใครรู้เม้นเลย เออ ใครไม่รู้ก็ไม่ต้องเม้นก็ได้ครับ โอเค เอ้ย เดี๋ยว ต้องโยนไว้นี่ ฟังนะ โอเค เรียบร้อย มาถึงนี่เรียบร้อย มีถังน้ำมัน ดีนะ ไม่มีเกม ยาย โอเค ต่อไปเราก็จะไปหา อะไรนะ เดี๋ยว เราก็จะไปหากุญแจสีเขียวกันเลย อันนี้อะไร มีแต่รูปภาพคุณยาย โอเค โอ้ นี่ไงว่าแล้วมันต้องอยู่ในนี้ โชคดีจริงๆ ดูสิ ในนั้นมีกุญแจแดงนี่ โอ้โห ไม่ได้เลย ขอให้มี คืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวคุณอย่าลืมเม้นมาด้วยว่า มันใช้อะไรเปิดเอ่ย ใครรู้เม้นมาเลย ต้องเม้นนะครับ ต้องเม้น เดี๋ยวเฟืองใส่ ว่าแหละ ไม่อยากได้กุญแจแดงอ่ะ โอ้โห ถ้าผมไขแบบหมดบ้านแล้ว ก็ขอตัวลา เพราะมันเอาค้อนไม่ได้ แต่ผมอยากค้นอ่ะ เออ ยังไขไม่ได้นี่หว่า เฮ้ย ชั้นใต้ดินผมยังไม่ได้ลงไปเลย ลงไปแล้วสิ แค่ยังไม่ได้ลง นี่ หลังคามันแตก คุณยายอย่าวางกับดักเลยได้ไหม นี่ อันนี้มีอะไรไหม ไม่มี ซ่อนใต้เตียง อุ๊ย มีอ่อน โอ้ ตรงนี้เรายังไม่ได้เข้าเลย นี่ไอ้กวนตีน เฮ้ย เฮ้ย สมุด นี่ โอเค ในนี้มีอะไร ในนี้มีอะไรนะบุ๊ ตาตาตา ของที่ฉันไม่ต้องการ ผมไม่รู้จะเอาค้อนยังไงอ่ะ เออ เออเนาะ จะเอาค้อนยังไง นี่ ผมไม่มีอะไรที่จะ อะไรนะ อะไรที่จะเอาไปเอาค้อนแล้ว กุญแจเงินก็อยู่ไหนไม่รู้ กุญแจน้ำเงิน และผมอยากได้กุญแจรถนะ เพื่อไปขายหลังรถว่า ได้หลังรถของไอ้ตอนนี้กูได้ฟรี เฮ้ย เอายังไง ไอ้ค้อน เฮ้ย ยายแกรนนี่มันใช้อะไรก็อย่าลืมเม้นต์มาด้วย นี่คือคุณยาย ผมดันคุณยาย นี่ไง นี่คุณยายต้องตาย ยังไม่ต้องมาร้องเลย โอเคนะครับ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้ แม่งจะเอาค้อนยังไงไม่รู้ โอเค ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี โอ้โห ไอ้ตุ๊กตาบ้าตะกี้มันโผล่มาตรงนี้ ตอนเจอมันวันแรกนี่ ไอ้ตุ๊กตาแบบที่มันโผล่มาตรงนี้โคตรตกใจแบบ แล้วตรงนี้ก็อัปเกรดมานานแล้วด้วย เนี่ย พอเรากดไป ดูหน้าคุณยายสิ โอ้โห หน้าโคตรฮิเลย คุณยายหน้าอิ่ม โอเค ไม่รออะไรละ ปิดคลิปละ